สวัสดีครับผมอ่าเดี๋ยวจะพามาดูอ่าเคล็ดไม่ลับกับช่างเก่งนะครับผมวิธีใส่สายพาน จักรเย็บผ้านะครับสายพานมอเตอร์นะครับสายพานขาดนะครับ วิธีการใส่นะครับไม่ยุ่งยากนะครับผม อ่าเดี๋ยวพามาดูนะครับวิธีการใส่ใส่ยังไงนะครับซื้อสายพานใหม่มาแล้วนะครับบางคนนะครับซื้อมาใส่แล้วใส่เข้าไปในวงล้อตรงนี้ใส่ไม่ได้นะครับใส่แล้วติดนะครับผมติดก็คือไม่สามารถที่จะดันเข้าไปได้บางทีก็ ดันไปจนสายพานขาดนะครับต้องซื้อมาใหม่อีกเส้นนะครับผมวิธีการใส่นะครับใส่ไม่ยุ่งยากเลยนะครับผม ใส่สายพานบางท่าน ใส่เข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ ใส่แล้วบางทีมันติดนะครับ ใส่ไม่ได้นะครับอ่าเดี๋ยวดูนะครับว่ามันติดยังไง สายพานกับวงล้อเห็นไหมครับ มันใหญ่กว่ากัน ไอ้วงล้อเนี่ยกว้างกว่าสายพานนะครับเราไม่สามารถ ยัดเข้าไปได้นะครับ เนี่ยครับต้องใช้แรงงัดขึ้นเยอะนะครับถึงจะเข้านะครับแต่บางทีไม่เข้านะครับสายพานกลับขาดเลยนะครับ นี่ครับใส่ไงก็ใส่ไม่เข้านะครับ แต่กลับทางก็แล้วนะครับกลับทางนะครับสมมติว่าสายพานแบบนี้กลับทาง อย่างนี้นะครับกลับยังไงก็แล้วนะครับ ก็ยังใส่ไม่เข้านะครับเห็นไหมครับยังติดอยู่นะครับ เนี่ยครับ เข้าไปครึ่งเดียวนะครับอีกครึ่งหนึ่งยังไม่เข้านะครับ นี่นะครับผมโอ้ เปลี่ยนอันใหม่ก็แล้วนะครับเปลี่ยนอันใหม่ก็ไม่เข้านะครับผม อ่ะซื้อมาสองเส้นก็เปลี่ยน ใส่ยังไงก็ใส่ไม่เข้านะครับ ดันยังไงก็ดันไม่เข้านะครับผม อ่าซึ่ง เราไม่อยากถอดล้อนะครับไม่อยากถอดล้อ เราก็จะพยายามใส่แบบง่ายๆครับคิดว่า สวมเข้าไปก็ได้แล้วแหละคงไม่มีอะไรคงไม่ติดอะไรหรอก ซื้อมาแค่ใส่เข้าไปเฉย สวมเข้าไปแต่ก็ไม่ได้นะครับอ่ามาดูวิธีการใส่ที่ถูกต้องนะครับเห็นช่องเห็นช่องตรงนี้ไหมครับตรงคอนี้นะครับคอของจักรนะครับเห็นไหมครับคอตรงช่องช่องว่างๆตรงนี้นะครับ ช่องว่างตรงนี้เราเอาสายพานนะครับสอดเข้าไปนะครับ ก็เห็นไหมครับสายพาน เอาเข้าไปที่ช่องลึกๆเลยนะครับแล้วก็ดันขึ้นนะครับ ครับไหลไปแล้วเห็นไหมครับ ไม่ต้องออกแรงเยอะเลยนะครับ ดันขึ้นไปเฉยก็ได้ครับนิ้วโป้งดัน เนี่ยครับเห็นไหมครับ เข้าไปแล้วนะครับง่ายๆเลยนะครับเห็นไหมครับสายพานเข้าไปอยู่ด้านในคอจักรแล้วนะครับผม ดูนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ เข้าไปอยู่ในคอจักรแล้วเปลี่ยนง่ายได้ง่ายๆเลยนะครับเห็นไหมครับ อ่ะ เวลาออกนะครับเวลาออกก็เข้าไปในคอจักรสุดเหมือนกัน เข้าไปสุดแบบนี้นะครับแล้วก็ ลูดลงนะครับ หลุดลงเห็นไหมครับเขาก็ออกมาแล้วนะครับง่ายๆวิธีใส่ก็ใส่เข้าไปในคอให้สุดนะครับ แล้วก็ลูดขึ้นแค่นั้นเองนะครับต้องใส่ให้สุดนะครับถ้าใส่ไม่สุดนะครับยังไงก็ไม่เข้านะครับถ้าเราใส่มาครึ่งเดียวอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับยังไงก็ไม่เข้านะครับ หรือว่าจะใส่อยู่ร่องแค่นี้นะครับคิดว่าอ้าวเขาร่องตรงนี้แล้วเดี๋ยวก็ลูดขึ้นก็น่าจะขึ้นนะครับไม่ขึ้นนะครับไม่เข้านะครับต้องใส่ให้สุดนะครับ ใส่เข้าไปในคอจักรให้สุดเลยนะครับผมดูใกล้ๆครับใส่เข้าไปให้สุด แบบนี้หนึ่งสองสามดึงครับเงี้ยเข้าไปละโอเค แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ บางทีเราไปซื้อสายพานมา สายพานเนี่ยอาจจะเป็นของ Singer เรา เราไปซื้อของ Singer มาก็จริงนะครับ อ่านี่เห็นไหมครับ สายพาน Singer นะครับ ซื้อมาแล้ว ก็ใส่ไม่ได้นะครับใส่อย่างนี้ครับตามคลิปบอกแล้วใส่ยังไงก็ยัดยัดเข้าไปจนสุดแล้วดึงยังไงก็ดึงไม่ขึ้นนะครับดึงไม่เข้านะครับ บางทีสายพานเขาทำมาไม่เหมือนกันนะครับผมบอกก่อนสายพานทำมาไม่เหมือนกันแต่ละโรงงานนะครับอาจจะแตกต่างกัน อ้าวแล้วเราจะใส่ยังไงแล้วทีนี้ ก็ มีวิธีก็คือถอดนะครับถอดอ่าวงล้อข้างๆนะครับ วิธีการถอดนะครับวิธีการใส่สายพานนะครับ แบบหนึ่งนะครับผมไปดูเลย เราก็จะเห็นน็อตตรงนี้ใช่ไหมครับ เห็นน็อตที่อยู่ตรงนี้ เห็นน็อตอยู่ตรงนี้นะครับเราก็หมุนน็อตใช้ไขควงแบนนะครับหมุนออกนะครับ หมุนเอาน็อตออก เสร็จแล้วเราก็เอามือมาหมุนที่วงล้อตัวนี้หมุนเข้าหาตัวนะครับ หมุนล้อตัวนี้ ปึ๊กแบบนี้นะครับค่อยๆหมุนนะครับค่อยๆหมุนออกแล้วเราก็จะเห็น ตัวประกบอยู่ด้านในอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็อย่าเพิ่งให้หลุดก็ได้ครับค่อยๆหมุนออกมานะครับ แล้วอย่าให้ตัวประกบหลุดอ่ะแล้วเราสังเกตตัวประกบไว้นะครับ เห็นไหมครับตัวประกบตัวนี้นะครับ จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับก่อนที่เราจะใส่นะครับ จำหน้าตาไว้นะครับอยู่ลักษณะแบบนี้หรือว่าเอาเมจิกนะครับมา mark ไว้ก็ได้นะครับ เมจิกมา mark ตำแหน่งไว้นะครับแล้วก็ แผ่นล็อกตัวนี้ก็จะมีด้านหน้าและด้านหลังนะครับก็ดูไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ถอดแผ่นล็อกนี้ออกนะครับผม พอถอดออกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาวางไว้ข้างล่างนะครับวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับผมแล้วเราก็ถอดล้อออกนะครับ ถอดล้อออกก็แค่ดึงออกมาเฉยๆนะครับดึงออกมาอ่ะเห็นไหมครับพอดึงออกมาเสร็จเรียบร้อย เราก็เอาสายพานที่เราซื้อมานะครับ คล้องเข้าไปนะครับคล้องเข้าไปที่คอจักรหรือล้อจักรแบบนี้นะครับแล้วก็สวมกลับคืนเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ให้ตำแหน่งตัวนี้อยู่ที่เดิมนะครับอย่าไปหมุนเขานะครับ แล้วเราก็สวมเข้าไปเลยแบบง่ายๆนะครับ ปึ๊บนี่นะครับสวมเข้าไปเสร็จเรียบร้อย ปิ้นล็อก ที่เราถอดมาเมื่อกี้ก็คือแผ่นตรงนี้ ก็เอาไว้ตำแหน่งเดิมนะครับผม ตำแหน่งเดิมแบบนี้นะครับผม อ่าเสร็จแล้วเราก็หมุนน็อตเข้าไปนะครับ หรือว่าบางทีปิ้นล็อกตัวนี้หลุดออกมานะครับหลุดออกมาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับ หลุดออกมาเองอย่างนี้นะครับถ้าแผ่นล็อกกลับทางนะครับไม่รู้ว่ากลับทางหรืออะไรนะครับอ่าอย่างสมมติว่ามันกลับทางอย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไปแล้ว ปิ้นล็อกกลับทางนะครับ พอเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยครับ น็อต ตัวที่เราใส่เข้าไปเนี่ย มันจะมาชนกับแผ่นปิ้นล็อกด้านในนะครับ พอเวลาเราหมุนน็อตใช่ไหมครับตำแหน่งน็อตตัวนี้จะมาชนกับตัวนี้ พอมาชนกับเหล็กตรงนี้นะครับเราก็จะไม่สามารถที่จะหมุนน็อตตัวนี้ที่เราถอดออกมาเข้าไปสุดได้นะครับผม เห็นไหมครับมันก็จะมาชนกับน็อตตรงนี้ พอมาชนกับน็อตตัวนี้เราจะทำยังไงอ่ะทีนี้ อย่างสมมติว่าตรงนี้นะครับผมทำให้ดูนะครับ
เอาอะไรจ๊ะ เท่าไหร่เลยจ๊ะ ยี่สิบบาท
นี่นะครับ เห็นว่ามันชนหัวน็อตมันชนแบบนี้
ทำไมไม่กินตังค์ให้ยายแปดสิบบาทเจ๊
นะครับ นี่นะครับใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ พอหมุนน็อตเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้พอมันชนกับตรงนี้พอเวลาเราจะกอได้ทุกครั้งเราต้องมาหมุนตรงนี้นะครับหมุนให้ตัวล้อเนี่ยเขาฟรีได้เฉพาะล้อนะครับจักรจะไม่วิ่งนะครับ นี่นะครับ ถ้าอย่างนี้นะครับ ใช่ไหมครับพอถ้าอย่างนี้ เวลาเรากอได้จักรจะวิ่งไปด้วยเห็นไหมครับ นี่ครับจักรจะวิ่งไปด้วยเห็นไหมครับ ซึ่งอย่างเงี้ยจะไม่ถูกต้องนะครับ ตามหลักแล้วเวลาเราจะกอได้เรามาหมุนตรงนี้ ก็ล้อตัวนี้ก็จะหมุนแต่วงล้อตัวนี้แต่จักรจะไม่ทำงาน ได้มันจะได้ไม่พันนะครับผมก็หมุนแค่ตรงนี้นะครับอ่ะ แล้วทีนี้เราก็มากลับปิ้นล็อกนะครับแสดงว่าเราใส่ปิ้นล็อกผิดนะครับ แล้วก็มาเอาออกเหมือนเดิมนะครับผม ใส่ปิ้นล็อกผิดตำแหน่งก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็มาหมุนออกนะครับ พอหมุนออกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หัน อย่างสมมติว่าอยู่ลักษณะแบบนี้ใส่ผิดตำแหน่งแล้วก็ขยับมานะครับให้หมุดมาขึ้นมาอยู่แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ หมุดขึ้นมาอยู่แบบนี้แล้วทีนี้เราก็ลองล็อกดู นี่นะครับ หมุนให้แน่นเลยนะครับผม โอเคแล้วก็มาใส่น็อตนะครับ ใส่น็อตคืนเข้าไปน็อตเขาก็จะเข้าไปอยู่ที่ด้านในสุดนะครับ พอเขาเข้าไปอยู่ด้านในสุดนะครับ ทีนี้เราก็มาหมุนตัวฟรีล้อดูนะครับหมุนตัวฟรีล้อดูแบบนี้นะครับเขาก็จะฟรีออกมาได้เยอะแบบนี้นะครับ แล้วเวลาเรากอได้เขาก็จะหมุนแต่วงล้อ แบบนี้นะครับจากตัวนี้จะไม่หมุนนะครับอาดูนะครับ นี่นะครับ พอเรามาปลดฟรีล้อตรงนี้นะครับปึ๊บนะครับ เห็นไหมครับปลดฟรีล้อ แล้วเวลาเรากอได้ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ ล้อจักรหมุนนะครับ แต่ตัวจักรจะไม่ทำงานเห็นไหมครับ ตัวเสาเข็มจะหยุดอยู่กับที่นะครับผม
เอากี่เอาเป็นห่อหรือเอาเป็นกล่อง
นี่เห็นไหมครับ
เอาไปเลยสามห่อ
หมุนแต่วงล้อนะครับ จักรไม่ทำงาน
จากไหนในบ้าน
ถ้าใครทำได้แบบนี้ถือว่าโอเคใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับผม แต่ถ้ายังไม่ได้ก็กลับไปล็อกอีกทีครับผม แค่นั้นแหละครับ ไม่มีอะไรครับ ยุ่งยากนะครับผม วิธีเปลี่ยนสายพานจักรเล็กจักรเย็บผ้าสายพานมอเตอร์ก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครมีปัญหาเรื่องจักรนะครับ รุ่นเก่าๆแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นของพาร์ฟของ Singer หรือว่าของรุ่นไหนก็ตาม ถ้ามีปัญหานะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมกับช่างเก่งสอนซ่อมจักรนะครับผม หรือว่าจะโทรมาสอบถามก็เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สาม เก้า หก สี่ เจ็ด แปด นะครับผม หรือว่าจะคอมเมนต์มาในช่องเลยก็ได้นะครับผม โอเค ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับผม ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ